สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ srirachacamp นะครับวันนี้ผมก็จะนำเต็นท์สปริงนะครับมานำเสนอคุณลูกค้าอีกแล้วนะครับเหมือนรอบที่แล้วที่นำเสนอไปตัวนั้นจะเป็นเต็นท์สปริงนอนสามคนนะครับ จะเป็นสีเขียวนะส่วนตัวนี้จะเป็นเต็นท์สปริงนอนสองคนนะครับหนึ่งถึงสองคนนะครับนี่จะเป็นลายพรางแบบนี้เลยตามซองเลยนะครับ อ่าจะมีขนาดบอกนะขนาดเขานะครับจะอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบคูณหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะครับนี่จะบอกนอนได้สองคนถึงสามคนนะครับตัวนี้นะอ่านี่ครับ แล้วก็จะมี วิธีบอกการเก็บนะครับมีทั้งหมดแปดขั้นตอนอ่านี่บอกการเก็บหมดเลยอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะมาแกะดูข้างในเลยตัวนี้นะครับสำหรับเต็นท์สปริงตัวนี้ครับราคาจะอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีบริการจัดส่งไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาแกะดูข้างในเลยนะครับว่ากางออกมาลักษณะเขาจะเป็นยังไงนะครับ นี่เปิดออกมา ปึ๊บ นี่นะครับตัวเต็นท์นะครับนี่ หมดแล้วนะครับมีแค่ตัวเต็นท์นะนี่จะเป็นซองเขานะ อ่าตัวเต็นท์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ข้างล่างจะเป็นผ้าใบนะครับเป็นผ้ายางนะเหมือนผ้ากระสอบนะครับกันน้ำได้อย่างดี น้ำไม่ซึมนะครับผม อ่าเรามากางให้ดูเลยจะมีสายรัดเอาไว้นะครับหนึ่งเส้น แล้วก็ปลดออกได้เลยนี่ วิธีการนะครับก็รวดเร็วนะครับเหมือนเดิมจับโยนไปก็สามารถกางออกได้เลยนะครับปึ๊บนี่ นี่นะครับเป็นผ้ากระสอบอย่างดีนะครับนี่ข้างล่างนะครับอ่ากันน้ำซึมเข้านะครับผม ปึ๊บนี่จะมี สองทางเข้านะครับอ่าทางเข้าจะอยู่ทางข้างนะตัวนี้นะจะอยู่ซ้ายขวานะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่ นี่นะครับ ปึ๊บ อ่าทางเข้าจะอยู่ซ้ายขวาเลยจะอยู่ข้างๆนะครับนี่จะเป็นทางเข้าแบบนี้เลย นี่นะครับ นะครับเข้ามาข้างในนะข้างในก็โล่งเลยนะครับเพราะว่าความสูงความสูงของเต็นท์นะครับ ก็จะอยู่ประมาณเมตรสิบนะครับผมอ่าหัวเราไม่ชนนะครับโล่งนะครับข้างใน นี่ ก็จะเป็นมุ้งละเอียดเหมือนเดิมนะครับ อ่าถ้าใครอยาก จะเก็บตัวนี้นะครับก็ม้วนขึ้นเลยเขาก็จะมีเชือกมัดนะครับอ่าเอาไว้เปิดประตูข้างในนะมีเชือกมัดประตูเข้าได้สองทางนะครับนี่ สองทางเลยและ หน้าต่างนะครับจะอยู่ข้างข้าง อ่าหน้าต่างครับนี่ จะอยู่ด้านข้างอย่างนี้ นี่เลย นี่ครับหน้าต่างนะครับจะเป็นมุ้งละเอียดเช่นเดียวกันนะครับยุงและแมลงไม่สามารถเข้าได้นะหรือว่าใครอยากจะปิดก็ ปิดได้นะครับผมนี่จะมีซิปข้างในจะเป็นซิปรูดนะ อ่านี่เลยเวลาฝนตกนะครับเราก็ปิดก็ได้นะครับหรือว่าเราอยากนอนแบบเป็นส่วนตัวนะครับ อ่าแบบอากาศหนาวอ่ะถ้าอากาศหนาวเราก็ปิดได้นะครับผม นี่ถ้าเราอยากชมวิวนะครับหรือว่า บรรยากาศเย็นๆนะครับยามกลางคืนนะครับเราก็เปิดเอาไว้เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเต็นท์ตัวนี้นะ นี่ครับมีสองทางเข้าและสองหน้าต่างนะครับผมมีหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นเหมือนกันเลย อ่าทางเข้าก็นี่นะครับ อ่าสองฝั่งนะครับ มีมุ้ง ละเอียดอย่างดีนะครับให้ทั้งหมด ทั้งตัวทั้งตัวเต็นท์เลยครับทั้งหน้าต่างและ ทั้งประตูทางเข้า จะเป็นมุ้งละเอียดอย่างดีเลยนี่นะครับ อ่านี่คือทางเข้านะ นี่ ซิปก็รูดได้ทั้งข้างในและข้างนอกนะครับนี่เลยถ้ารูดเสร็จลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เราอยากจะเปิดออกแล้วก็ม้วนขึ้นมาเกาะไว้กับตรงนี้นะครับมัดจะเป็นเชือกเอาไว้ให้เรามัดอยู่อ่า นี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับเต็นท์ตัวนี้นะมีบริการจัดส่งให้นะครับอ่ะมาดูวิธีเก็บดีกว่านะครับ ตัวนี้จะสูงกว่าตัวที่แล้วนะครับผมวิธีเก็บก็เหมือนกันเลยจับเข้ามาเข้าหากันอย่างนี้นะครับหรือว่าถ้า ใครสะดวกจับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับยกข้างล่างตัวนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็ดึงตัวนี้มาหาที่มือเราเลย ปึ๊บ นี่นะครับ นี่พับเข้ามารวมกันเลย นี่แบบนี้ ถ้าได้แบบนี้ปุ๊บเหมือนเดิมนะครับเราจับยกขึ้นเลย นี่ตั้งขึ้นอย่างนี้เลย อ่าเราก็ใช้มือซ้ายนะครับกำเอาไว้ก่อนถ้าใช้มือขวาขอไปด้วย กำเอาไว้ก่อนนะครับอ่า แล้วก็เหมือนเดิมนะครับจับใช้มือซ้ายนะครับจับกดตัวนี้นะครับลงไปที่ปลายเท้าอ่าลงไปที่ปลายเท้าของเราเลยใช้มือขวาดันตัวนี้ลง มือซ้ายครับผลักตัวนี้ลง นี่ นี่นะครับตัวนี้ก็จะแข็งหน่อยนะสำหรับตัวนี้นะเพราะว่า เขาเป็น พื้นของเขานะเป็นผ้ากระสอบนะครับผม ก็จะ แข็งกว่าตัวที่แล้วนิดนึง นี่ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ รูดซิปเก็บรายละเอียด เพื่อ การจัดเก็บของเรานะครับจะได้เก็บง่ายๆนี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ขาของเราครับหนีบเอาไว้กันเขาดีดออกนะเพราะว่า โครงสร้างตัวนี้ของเขาแข็งแรงนะครับผมจะแข็งกว่าตัวอื่นนะ ก็มันจะอาจจะดีดแรงนะครับผมดีดออกมาได้เลย นี่ครับเราก็ใช้สายนะครับ เข้าไปเกาะไว้แบบเดิมเลย อ่า นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการเก็บนะครับผมเหมือนเดิมเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับอ่า ลูกค้าท่านใดสนใจเต็นท์นะครับแบบนี้นะครับสามารถทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยทาง srirachacamp นะครับหรือจะมาชมที่ร้านก็ได้นะครับผมอ่าเราก็เราจะมี แนะนำนะครับการกางกางให้ดูแล้วก็เก็บให้ดูก็ได้นะครับผมเผื่อคุณลูกค้าท่านใดยังกางไม่เป็นเก็บไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเราสอนเก็บให้ได้นะครับผม คราวนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอตัวเต็นท์สปริงลายพรางนะครับสำหรับนอน สองถึงสาม คนนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะนำเป็นเต็นท์สปริง เป็นค่าสีแล้วกันนะครับเป็นสีน้ำเงินสีเหลืองนะครับมานำเสนอครับตัวนั้นก็จะนอนได้สองคนเช่นเดียวกัน รูปร่างลักษณะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราชมวันพรุ่งนี้นะครับแต่ผมจะเอามานำเสนอคุณลูกค้าชมนะครับผมตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ